ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะมาบอกวิธีที่ดีที่สุดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในเตานี้นะครับ ก็คือว่าอย่างซี่ครับ ผม วิเคราะห์เบิ่งแล้วนะครับ เวลาผม เบิ่งตอนคายแก๊สนะครับ ผมว่ามันจะมีปัญหาเรื่องแก๊สวูบแก๊สดับบ่นะครับบ่มีนะครับ บ่มี เนี่ยผมเผายาวเลยนะครับ เผายาวเลยตอนนี้ ไม้ใกล้สิเบิดแล้วครับนี่อ่อนลงแล้วครับนี่ อ่อนลงแล้วครับ นะครับ บ่มีนะครับ ต่อไปผมก็สิไล่แก๊สนะครับ วิธีการไล่แก๊สก็คือเก่าครับ เอาไม้ใส่ในท่อแกนกลางคือเก่าครับ แต่ไฟตัวนี้มันจะสม่ำเสมอนะครับ เห็นบ่ ลุกตลอดนะครับ เป็นถ่านนะครับ แต่ว่าผมได้เอาไม้หย่อนลงท่อแกนกลางมันก็ตกลงครับ มันเป็น นั่นครับ มันเป็นเปลว มันก็ลุกดียังอยู่ซี่ตลอดนะครับ เป็นถ่านนะครับ ตัดปัญหาไปเลยนะครับบ่ต้องใส่ฟืนนะครับ เศษถ่านน้อยๆแน่ๆแบบนี้นะครับ น่าใช้ครับ เพื่อนๆลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับนี่ การแก้ปัญหาที่ดีที่สุดนะครับ ผมว่า นะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่เพื่อนๆสินำไปใช้กันนะครับ ว่าลองเอาไปประยุกต์ บางทีก็ลองคิดค้นกันเบิ่งนะครับเฮ็ดแปลกแหวกแนวกันไปเบิ่งแต่ว่าแนวทางก็ ผมบอกว่าใส่ถ่านแล้วก็ใส่พัดลมเป่านะครับเนี่ยดีครับนี่ แก้ปัญหาเรื่องแก๊สวูบแก๊สดับได้ครับนี่ เพราะว่าไฟมันสม่ำเสมอนะครับ นี่แล้วล่ะครับนี่ ต่อไปก็เป็นการไล่แก๊สนะครับ แค่นั้นล่ะครับนี่เห็นบ่ ง่ายนะครับ ง่ายๆ เผาสบายเลยครับนี่ครับ เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ พากันเฮ็ดลองเบิ่งเด้อครับบ่เชื่อครับ สวัสดีครับ